ถ้าพี่น้องจำได้ เมื่อปีห้าหกห้าเจ็ด เหตุการณ์ที่เราออกมาชุมนุมเดินขบวนในครั้งนั้น ไม่ใช่มีแค่เรื่องจำนำข้าวเรื่องเดียว ถ้าพี่น้องจำได้และไปย้อนดูทั้งใน YouTube และข่าวต่างๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นก็คือ การลักกลับออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในช่วงตีสามครับพี่น้องครับ ที่เราเรียกกันว่านิรโทษสุดซอย แต่รอบนี้ รอบนี้ที่ผมพยายามอธิบายเมื่อกี้ นักการเมืองบางส่วน ไม่ต้องระบุว่าเป็นพรรคไหนพี่น้องก็น่าจะทราบ กำลังจะ ทำให้เกิดการนิรโทษกรรมเหมาเข่งครับพี่น้อง ใครไม่พูดผมก็จะพูดว่าผมไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมเหมาเข่ง แม้ผมคนหนึ่งจะได้รับประโยชน์จากการนิรโทษ แม้ผมคนหนึ่งจะได้รับประโยชน์จากการที่ผมเคยถูกดำเนินคดี หากมีการนิรโทษเกิดขึ้น ความผิดที่ผมมีครั้งแรกตอนปีสี่เก้า ที่ผมต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ หรือความผิดล่าสุดตอนคปท.ที่ศาลชั้นต้นตัดสิน รอลงอาญานั้นก็จะหายไปในประวัติชีวิตผม ก็เท่ากับผมเป็นผู้บริสุทธิ์ รวมทั้งทนายนกเขาน้องกิต อุทัยยอดมณีคุณสุเทพเทือกสุบรรณหลายๆคนในส่วนของกปปส.หรือถ้าพี่น้องพันธมิตรก็คุณสุยสายคุณสนธิ อะไรเหล่านี้ถ้ามีการนิรโทษ ทุกความผิดที่เกี่ยวข้องก็จะหายไปหมดก็จะกลับมาเป็นเหมือน บุคคลที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอีกครั้งหนึ่งแม้จะมีการนิรโทษเกิดขึ้นเรายังต้องยืนยันเจตนา เรายังต้องยืนยันว่าสิ่งที่เราออกมาต่อสู้จนได้รับคดีในวันนั้นคือเราคัดค้าน การทุจริตคอร์รัปชันถูกต้องไหมครับพี่น้อง เราคัดค้านตรวจสอบคนโกงบ้านโกงเมือง เราปกป้องสถาบัน เราไม่เห็นด้วยกับการจาบจ้วงล่วงละเมิด ถ้าวันนี้ต้องให้เรามาหลับตาข้างหนึ่ง ถ้าวันนี้มาบอกให้เราหยวนหยวนกันไปแล้วมาเริ่มต้นใหม่ ใครหยวนผมคนหนึ่งไม่หยวนครับพี่น้องครับ ที่ผมบอกว่า อดีตรองนายกวิษณุเครืองามได้รับการแต่งตั้งเป็น ที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ล่าสุดเมื่อวาน ข่าวอย่างเป็นทางการที่ ที่ได้รับการยืนยันและมีคำสั่งแต่งตั้ง ก็คือ เศรษฐาทวีสินแต่งตั้งให้ รองอดีตรองนายกวิษณุเครืองามเป็น ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีแต่จริงๆที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ย รัฐมนตรีคนอื่นเขาก็มีมีเยอะแยะ จน คนที่เขาอยู่ในแวดวงการเมือง คนที่เขามีตำแหน่งแห่งหนทางการเมืองเขามักจะเรียกว่าที่ปรึกษาเทกระโถนะครับพี่น้องครับก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรสำคัญไม่มีเงินเดือน มีแต่เบี้ยประชุมไม่ประชุมก็จะไม่ได้เบี้ย ถ้าเป็นที่ปรึกษาที่มีฐานะหน่อยก็อาจจะมีห้องหับให้นั่งมีโต๊ะให้นั่ง แต่ถ้าเป็นที่ปรึกษา แบบไม่มีสถานะอะไรมากก็ไม่มีแม้แต่โต๊ะที่จะนั่งนะครับพี่น้องตำแหน่งแบบนี้หลังจากตั้งเสร็จแล้วภารกิจของคุณวิษณุมีอยู่ สองสาม เรื่องด้วยกันหนึ่งคือกลั่นกรองกฎหมายให้กับนายกรัฐมนตรีแล้วก็มาดูข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารซึ่งหลายส่วนก็คาดการณ์ว่า เนติบริกรคนนี้ คงจะต้องมาทำหน้าที่ในการตรวจสอบในการดูแลกฎหมายที่ไปเกี่ยวข้องกับรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีในส่วนของกฎหมายทั้งดิจิตอลวอลเล็ต ที่วันนี้กฤษฎีกาเองก็ยัง กล้าๆกลัวๆรัฐบาลเองก็ยังมีปัญหากับการตีความข้อกฎหมายว่าสามารถที่จะแจกได้แจกไม่ได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถนัดของ อดีตรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองาม จริงๆเขาก็เป็นคนบ้านเดียวกับผมนะ เขาก็เป็นคนสงขลาเหมือนผมนี่แหละ แต่เขาไม่ได้จบโรงเรียนเดียวกับผมเขาจบฝั่งหาดใหญ่วิทยาลัยแต่ผมจบมหาวชิราวุธ ก็ นักกฎหมายคนสงขลาเก่งๆทั้งนั้นนะแล้วก็ มีชื่อชั้นหลายคนอาจารย์บวรศักดิ์ก็ คนสงขลา แต่ จากคนที่ไหนก็ตาม ถ้าทำเพื่อชาติบ้านเมืองยังไงแล้วก็สนับสนุนถูกต้องไหมครับพี่น้อง แต่คนที่ไหนก็ตามถ้าทรยศต่อชาติบ้านเมืองปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลยังไงเราก็ไม่นับเป็นคนบ้านเราครับพี่น้องครับ ที่ปรึกษาคนนี้ที่ปรึกษาของนายกคนนี้ก็จะทำหน้าที่อย่างขยันขันแข็งแม้จะต้องไป รักษาฟอกไต อาทิตย์ละหลายครั้งหลายวันก็ถือว่าท่านก็ ตบปากรับคำมาทำหน้าที่ตรงนี้ในส่วนของพวกเรา ในอาทิตย์หน้าเราคงต้องไปยัง กองบัญชาการกองทัพบกสักครั้ง ก็เดี๋ยวเรามากำหนดว่าจะไปวันอังคารหรือวันพุธ ส่วนถ้าเราจะไปรัฐสภา สภาเขาจะประชุมกันทุกวันพุธกับวันพฤหัส วันจันทร์อังคารเขาจะประชุมแค่กรรมาธิการ แต่ผมไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มันปิดสมัยประชุมหรือยังเพราะว่า ล่าสุดก็ได้ทราบข่าวถ้าพี่น้องได้ติดตามเนี่ย มีสื่อบางฉบับบางช่องเนี่ย เริ่มลงว่าสสแห่กันไปเที่ยวต่างประเทศโดยอ้างว่าไปศึกษาดูงานจากงบของกรรมาธิการชุดต่างๆก็คือภาษีของพวกเรานะครับพี่น้องพอปิดสมัยประชุมปุ๊บ ก็ตั้งงบขึ้นมา กรรมาธิการเกษตรก็ว่าไปดูไปดูเรื่องเกษตรกรรมาธิการสภาก็ว่าไปดูเรื่องสภาที่สวีเดนที่นู่นที่นี่กรรมาธิการสังคมก็ไปดูงาน ด้านสังคมประเทศนู้นประเทศนี้ กรรมาธิการสตรีอ่ะก็ไปดูงานสตรีประเทศนู้นประเทศนี้มันก็คือเหมือนกับการไปเที่ยวไกลๆถูกต้องไหมครับพี่น้อง ไปอาทิตย์หนึ่งดูงานจริงๆสักห้าวันอีกสองวันเผื่อช้อปปิ้ง เขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าพวกนี้เขาจะ ดีหน่อยตรงไปเที่ยวต่างประเทศไม่ต้องออกเงินตัวเองแม้แต่บาทเดียวถูกต้องไหมครับพี่น้องค่าเครื่องบินก็ไม่ต้องออก ค่าที่พักก็ไม่ต้องออก ค่ากินก็ไม่ต้องออก มีคนดูแลประคบประงม เจ้าหน้าที่รัฐสภาก็ไม่ต้องไปทำหน้าที่ดูแล เพราะพวกนี้จะไปดูงานในช่วงที่ปิดสมัยประชุม เมื่อเปิดสมัยประชุมแล้วก็ต้องมาทำหน้าที่ประชุมที่สภา จันทร์อังคารประชุมกรรมาธิการชุดเล็ก ไม่ใช่ห้องใหญ่ที่เวลาเราเห็นถ่ายทอดสด พุธพฤหัสประชุมห้องใหญ่ วันศุกร์ วันศุกร์นี่ก็สบายนะ รู้เปล่าว่าวันศุกร์จะไม่มีการประชุม เพราะออกระเบียบว่าให้สสกลับบ้านไปลงพื้นที่ครับพี่น้องไปก็สบายกลับก็สบายมาก็สบาย ขึ้นเครื่องบินก็ฟรี เดือนหนึ่งจะขึ้นกี่ครั้งก็ได้ อยาก ไปกลับวันนั้นก็ได้ ไม่มีใครว่าเพราะว่าสายการบินเขาก็ไปเบิกกับสภาเอา เบิกจนมีบางช่วงบางยุคสมัย จนเขาเอาไปล้อกันในสภาว่ามีนักการเมืองบางคนขึ้นเครื่องบินไปกลับอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบครั้งครับพี่น้อง แสดงว่ามาเช้าประชุมเสร็จจองเครื่องบินเย็นกลับประชุมได้ครึ่งๆกลางๆก็ค่อยโดดร่มกลับเพราะว่าเซ็นชื่อรับเบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุมไปแล้วสสนี่สบายมาก ถึงอยากเป็นกันนักเงินเดือนก็ต่างหาก เบี้ยประชุมกรรมาธิการที่ตัวเองสังกัดก็ต่างหาก อาทิตย์หนึ่งประชุมสอง สองวัน ก็รับไปดิอย่างน้อยก็เฉพาะเบี้ยประชุมก็เป็นค่ารถค่าลาให้กับลูกน้องได้แล้ว บางคนเวียนเทียนเป็นกรรมาธิการเลย เซ็นชื่ออย่างเดียวนั่งแค่กรรมาธิการเดียวแต่กรรมกรรมาธิการที่เหลือก็เซ็นชื่ออย่างเดียว กินหรูอยู่สบายต้องเป็นสส ใช้อำนาจเต็มที่ต้องเป็นฝ่ายบริหาร เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพวกเราพี่น้องประชาชนไม่ตรวจสอบไม่ทำหน้าที่แบบพวกเรากำลังทำเนี่ย คนพวกนี้เขาไม่คิดถึงพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว เขาจะคิดถึงก็ต่อเมื่อถึงฤดูแห่งการเลือกตั้ง เขาจะคิดถึงก็ต่อเมื่อ เขาจะได้ประโยชน์จากพี่น้องประชาชนอย่างไรถูกต้องไหมครับพี่น้อง